Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย AAS ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่อย่างเป็นทางการ Suzuki BMW
สำหรับบูธ Honda ในงาน Motor Expo ปี 2022 นี้นะคะ เราได้จัดไฮไลท์พิเศษสุดๆ มาให้กับทุกท่านได้รับชมเลยนะคะ โดยที่เรามีรถยนต์ไฮไลท์ถึง 2 รุ่นที่มาจัดแสดงนะคะ รุ่นแรกก็คือจะเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า หรือ Honda SUV Prototype นะคะ ซึ่งรถคันนี้ก็คือจะเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า 100%เลยนะคะ ที่จัดแสดงที่ไทยเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งที่ 2 ของโลกด้วยนะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือจะเป็นรถสปอร์ตสปิริตที่เป็น DNA ของ Honda ก็คือ Civic Type R นะคะ คันนี้นี่ก็คือจัดแสดงที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะ Civic Type R คันนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 VTEC ให้กำลังแรงม้าที่ดีเยี่ยม แล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะ แต่ว่าที่เราอยากจะแนะนำวันนี้เนี่ย Honda ขอแนะนำที่เป็นกลุ่ม Sub Compact คือ City Series นะคะ City Series ก็จะประกอบด้วย City City Hatchback Turbo City แล้วก็ City E Hatchback PHEV นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับแคมเปญพิเศษ Honda City เนี่ยมาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99%นะคะ แล้วก็ City Hatchback Turbo เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59%แล้วเราก็มอบบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่จองแล้วก็รับรถภายในสิ้นปีนี้นะคะ ตอนนี้ Honda City เนี่ยมีรถพร้อมที่จะส่งมอบนะคะ ขอว่าให้ท่านที่สนใจที่จะจองเนี่ยสามารถพูดคุยกำหนดการรับรถกับที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจที่จะทดลองขับเนี่ยอันนี้ขอเชิญที่โชว์รูม Honda ได้ทั่วประเทศเลย เพราะว่าตอนนี้เรามีแคมเปญว่าถ้าเกิดท่านเนี่ยregister การทดลองขับเนี่ยในเว็บไซต์ของ Honda แล้วก็ไปทดลองขับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมปี 66 เนี่ยเรามีบัตรของขวัญมูลค่า 200 บาทมอบให้ด้วยนะคะ
สำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 ในปีนี้นะครับ BMW ได้นำทัพยนตรกรรมมากมายภายใต้คอนเซปต์ของ The Power of Choice มาสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านครับ และสำหรับบูธคอนเซปต์ของ BMW ในปีนี้นะครับเรามาพร้อมกับแนวคิดของความหลากหลายที่แตกต่างนะครับทั้งคอนเซปต์ของแฟชั่นโชว์ที่ร่วมมือกับ Tube Gallery มาแสดงถึงความแตกต่างของกลุ่มลูกค้า BMW แล้วก็ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีครบในระบบขับเคลื่อนทุกๆ segment ครับรถยนต์รุ่นใหม่ที่เรานำมาจัดแสดงในปีนี้เนี่ยก็มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีที่หลากหลายจริงๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ในระบบสันดาปภายใน ระบบที่เป็น Plug-in Hybrid หรือว่าระบบที่เป็น BEV ไฟฟ้า 100%นะครับ เริ่มต้นในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เรามาพร้อมกับรุ่นเรือธงของเรานั่นคือ BMW i7 ครับรุ่นนี้ก็เป็นซีดานหรูที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%ขับขี่ได้ระยะทางไกลสูงสุดถึง 625 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งนะครับ มาพร้อมกับชุดไฟหน้าของ Crystal Swarovski ที่เป็น Iconic Glow หน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็เป็น BMW Theater Screen นะครับที่กว้างถึง 31.3 นิ้ว แล้วก็มีเทคโนโลยีการขับขี่ที่ล้ำสมัยอีกมากมายเลยครับ ครั้งนี้นะครับเราได้เปิดรับจองอีกหนึ่งรุ่นในกลุ่มของ BMW 7 Series นะครับก็คือ BMW 750e xDrive M Sport ใหม่ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็น Plug-in Hybrid ประกอบในประเทศไทยนะครับพกพาดีไซน์ที่ล้ำสมัย และก็เทคโนโลยีในการขับขี่มาครบครันเช่นเดียวกันครับ อีกรุ่นในกลุ่มของ BEV นะครับ ที่เรามาเปิดตัวในงานนี้กันเป็นครั้งแรกเลย ก็คือ BMW iX xDrive 40 ใหม่นั่นเองนะครับเรานำรถคันจริงมาเปิดตัวกันในงานนี้นะครับและรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี e-drive ที่สามารถขับขี่ได้ไกลสูงสุดถึง 425 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งครับ และที่สำคัญนะครับ เรามาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษมากมายที่พลาดไม่ได้ในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีอัปเกรด BSI นานถึง 10 ปีสำหรับ BMW X1 ฟรีประกันภัยชั้น 1 อัตราดอกเบี้ยต่ำ และข้อเสนอพิเศษอื่นๆ มากมายในงาน Motor Expo ครั้งนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านแวะมาที่บูธของ BMW Group ประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 ในปีนี้นะครับซูซูกิเองมีคอนเซปต์ของบูธก็คือ Smart Driving นะครับก็คือการเคลื่อนผ่านนะครับสู่โลกยุคใหม่ของการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับซึ่งวันนี้เองเราก็สะท้อนกับคอนเซปต์นี้นะครับด้วยการเปิดตัวนะครับรถยนต์รุ่นใหม่ก็คือ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้นำเอาเทคโนโลยี Smart Hybrid มาไว้ในตัวรถ MPV นะครับก็คือ New Ertiga นะครับซึ่งนอกจากจะได้เรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วนะครับยังเรื่องของการลดมลพิษ และมาพร้อมกับราคาที่จับต้องได้ราคาเริ่มต้นเพียง 783,000 บาทเท่านั้นนะครับโดยมีทั้งหมด 2 เกรดนะครับ GL และ GX นะครับแล้วก็พร้อมส่งมอบได้เลยภายในเดือนนี้นะครับแน่นอนครับสำหรับนอกจาก New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แล้วนะครับเรายังมียนตกรรมในรุ่นอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของเราก็คือตัว Suzuki Swift GL Plus นะครับและตัว Suzuki Carry นะครับซึ่งวันนี้เรามีคอนเซปต์ก็คือเรื่องของ Dream Carrier นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นครับออกวันนี้นะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้า หรือแม้กระทั่งดอกเบี้ยพิเศษ ส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งสูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับหรือแม้กระทั่งเลือกรับนะครับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดถึง 10,000 บาทนะครับ เราอยากจะให้ทุกคนนะครับในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 นะครับนอกจากจะมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วเรายังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับและนอกจากที่นี่แล้วที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศนะครับก็พร้อมต้อนรับและพร้อมกับทดลองขับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid พร้อมๆกันนะครับเราจะมีกิจกรรมโดยเฉพาะในเสาร์อาทิตย์นี้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศของเรานะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวรถยนต์ของเราจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ทำให้พวกเราบรรลุเป้าหมายในปีนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ
และทั้งหมดนั้นนะฮะก็คือความน่าสนใจนะครับของรถยนต์ในงาน Motor Expo 2022 นะครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมรายการนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งหน้านะครับกลับมาพบกับผมและรายการ Auto Jam Holiday ก็จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่นะครับวันนี้ผมหมดเวลาแล้วครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ